บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ลืม เพิ่นลืม เพิ่นเฒ่า เพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่
ได้แหละ สลังลงลืม บ่ลืม บาดนี้บ่ลืม กินนำกัน เฮ็ดได้แหละ มันหลงมันลืม
สบายดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง
พากันทำอะไรกัน
ซอยซี้น สบายดีพี่น้อง
บ่าวโมง บ่าวกลม บ่าวคำนะทุกคน สามอีหยังเกาะ สามกุมาร
สามกุมาร
พากันซอยซี้นนะพี่น้อง
เล่นนะ
จะได้มื้อดองเขาก็ไปซอยอีกบ่
มื้อใดดองอีนาง เอ้า เอามื้อดองค่ะ มื้อใดเพิ่นบ่ฮู้
อ้าว มันสิไปดองเขาอีกเด้เนี่ยนี่
ดองไสอีก
เนาะ เอาก็มื้อเช้าค่ำนี่ดองในบ้านนี่
จักแล้ว
เพราะบ้านเฮาก็ยังสิมีดองอีกหวา
ถามเฮามาแล้ว
ได้ยินอยู่ได๋ มี
มาเฮือนพี่สาวทุกคน สบายดี
สบายดีพี่น้อง
หน้ามีทันล้างเพิ่นว่า ยังวุ่นวายอยู่ แต่เดิกแต่เช้าพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิถามว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังติ อธิบายด้วยนะ เขาเจ้าเฮ็ดอีหยัง
งัวสินฮ้าง
ซอยซี้น กินงัวสินฮ้าง สาวมัด แม่น้องผาใส
ลืมแล้วนี่ก็ได้
เขาเจ้าสิกินงัวสินฮ้างนะทุกคน ประเทศลาวเฮาน่ะ สิปะสิฮ้างกันก็ยังมีการแบบมีฮีตมีคองเลยทุกคน กินงัวสินหอกสินฮ้างเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าประเทศอื่นๆน่ะ เขาเจ้าสิหมายความว่าจั่งใด โอ้ย เบิ่งอีกแล้วเบิ่ง งัวสินหอกสินฮ้างเพิ่นน่ะ ปะกันแล้วยังมีสินฮ้างเนาะ กินกันต้องมีงัวตัวใหญ่
งัวเป็นงัวตายพี่น้อง ถ้าปะกันแล้วงัวเป็นงัวตายเด้อพี่น้องแถวนี้
งัวเป็นงัวตายเด้อพี่น้อง
งัวตายกับงัวสินฮ้างเนาะ ปะมื้อใดก็ต้องเอามาให้เพิ่น
แม่น ปะแล้วก็ต้องมาให้ คันยังบ่ทันแต่งกะกินอีหยังเกาะ งู หมู หมูค้ำค้าง
ค้ำค้างพี่น้อง หมูค้ำค้างคือมื้อวานนี่แหละ
มื้อวานข้อยบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องได้เบิ่งมื้อวาน
เพิ่นบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
ช่องบ่าวคันคำ
ช่องบ่าวคำก็ถ่ายหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
อ๋อ บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะทุกคน หากะนึ่งข้าว สิได้ซ่วยข้าวนี่แหละ มาซ่อยเวียกเพิ่นทุกคน
ถ่ายอยู่บ่
ข้าวในปิ้นนี่ยังเนาะ
มาถ่ายรอบสอง เข้ามาโทรศัพท์ปิ๊กปิ๊ก
กันนะก็เบิ่งยูทูบเรื่อยๆ ก็ว่าบ่เป็น บ่เป็นซ้ำ
เอา บ่าวกลมจะเฮ็ดยูทูบบ่
บ่
ภรรยาเพิ่น
อ๋อ ภรรยาเพิ่นเฮ็ดยูทูบ
ภรรยาเพิ่น
อิหยังก็ชื่อนะ สาวหล้าบ้านนาเด้เนาะ
ข่อยก็แล้วเดี๋ยว
ชื่อช่องนะ
เปลี่ยนชื่อใหม่ บ่าวคำพารวยบัด
ลืมสบายดีพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง มาซ่อยหักมาสวยเติบได้ 6 โมงแล้ว มาซ่อยเวียก เดี๋ยวถ้าผู้ใดอยากมาซ่อยเวียกก็มาถ้าซ่อยดองเมียเด้อทุกคน จักยามใด ยามใดหนูสิกินดองเนาะ
เอ้ากันไปอีก
จักยามใดเขาสิได้ดอง
ทำได้
สบายดีนะแม่อีลอย
สบายดีลูกปะจิหัว
สบายดี
ว่าลูก
ป้าลุง อยากลืมว่ะ คิดก็ก่อนว่าสบายดีไปแล้วว่าคิดทั้งเตอ
บ่ทันเราเขียนฮอตคิวจ้าพี่น้อง ให้แต่ผ้าทาปากหน่อยหนึ่ง ถือกระเป๋าด้วยลูกห้ามแกะนะ อึบ แกะเลยแต่ห้ามแกะ
อันนี้มันเอาไว้ มันเป็น
มันคือเงียงเฮ็ดบ่คือเงียงตะแตนบ่จังว่าหยังหยังมาล้มเลย
เป็นเขาเจ้าหัวด้วย
จอยจอย
รอ
ล้มจะจับบ่
บอกพ่อว่าสั่ง เอาสั่งทอง อีนางสามบ่นางว่า
หา
โอ้
พ่อยืดซะนะ
เหลือ อีแม่น่ะย่ามันบ่พอเด้ก็เลยมาอันไลน์นี่หนึ่งเอาไลน์นี่
ถ้าแม่นแท้คือสิพ่อบ่สั่ง
ประมาณ
เจ้าก็กาคนแล้วจะบอกให้เลยละ
จะบอก
คน
บอก
อืม
บอกคน
ป้าเตียงบอกเขาแล้ว
ใครบอกสับปะเตียงบอกสามโหนก็ได้
นี่เบิดเลย
ทิศหนึ่งสองคนสามคน
ถือว่ากินหลายคือข่อยนะว่า
ทิศเดียว คือปลาพันกินเนาะ
เขาว่า
ไปซื้อสุดกุสุโกวาซื้อก่อนสุดสุโกวามาก่อน
ไอ้ยังเกาะโกโกวา
เออไปซื้อสุดมาก่อน
โกโกวาข่อยก็จะใส่ได้
น้ำบวยแหละ ฮะ
จะใส่โกโกวาคือกัน
ใส่หน่อยมาเลยไปซื้อก่อน
ใส่ที่ร้อยนะ
เฮ้ยเอามาด้วยเฮ้ยอันนะ คำ
ฮะ
อันน่ะ
เออ
มาจ่อยกันน้ำไหน
บ้าน ฮะ
เห็นป่าเรือมันแหลนอยู่
ถ้าจ่อย ผู้ใดลูก
สุดสีอย่างนี้นะสีแดง
สีแดงเด้
สีส้มส้มส้มนะ
อ
สำเนียงงามบอก
ส้ม
เขาใส่เห็นได้
แบบเออแบบนี้แบบอี
พ่อครัวตัวยงก็คือบ่าวกลมนั่นเองนะทุกคนมีหน้าที่ทุกอย่างในเฮือนครัว เป็นเชฟบาได้ เป็นเชฟบ้านเฮาก็คือเป็นเชฟแบบว่าบ่ได้แบบว่าคือในเมืองนะทุกคนบ้านเฮานะเอิ้นหากันเอิ้นหาให้มาซอยเวียกซอยงาน ไปมีงานหยังก็เอิ้นซอยหากันในเมืองเพิ่นอีกแบบหนึ่งพี่น้องในเมืองน่ะมีแต่จ้างกับจ้างในเมืองน่ะล้างถ้วยก็ยังจ้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินก็จ้าง อยู่บ้านนอกเขาน่ะเว้าหากันเนาะบ่าวกลม
หากันพี่น้องอะไรนะ
ง่ายๆ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดลาบเด้อทุกคนลาบสุกหรือลาบดิบอันนี้ยังบ่ฮู้
ลาบดิบ
ลาบดิบ หั่นหอมอู้ชำนาญในการหั่นหอมแฮง เชฟก็ยิ้มนึกว่าเชฟ <laughs> ลาบสิได้แซ่บ
ผักกระซอยเอาแบบนี้โลก
<laughs>
โอ้ยเห็นแต่กางเกงในอีแม่กะ ตัวคอทางสีฟ้านะแม่
ตัวใด
มาแล้วทุกคน เพิ่นผู้สิเฮ็ดลาบสบายดีนะคะคุณพี่
อ้าว กราบสบายดีพี่น้องลืมเห็นกล้อง
เด้อป้าเด้อนี่เด้อป้าเด้อผู้ใดสิมาเป็น
สวัส
มือใหม่
เขย
ดีจ้า
เพิ่นนะ ລູກສາວເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ ລູກສາວ
ເປັນເຊຟພີ່ນ້ອງເອີຍ
ທາງອີແມ່
พริกมันได้
ເອົ້າ ຕັກໃສ່ແລ້ວບໍ່
ใส่ข่ายเว้ย
ใส่
ใส่
ใส่แล้วมันจัง
ใส่ข่ามันเป็นไข่
อันลาบนี่คันมีข่าก็ยังซอยใส่ลูก ยังแซ่บ
ผู้นี้เอื้อยผู้ที่สองเด้อทุกคน ผู้ติดกับไอ้เตียง
พี่น้องสองเทื่อเลยเด้อ
เออ สบายดีสองเทื่อแล้ว
กะอับแล้ว
เหมียวก็ได้แต่นั่งให้กำลังใจนะทุกคน
เป็นลูกมือพี่น้อง
โอ้ มีการนั่งใหม่เด้อพี่น้อง
นั่งใหม่ อันมันบ่งาม ย่านมันบ่แซ่บ
นั่งใหม่ปะก้นอยู่สูงเนาะพี่น้องเนาะ
อยู่สูงบ่
แม่เฒ่ากับลูกเขย ลูกเขยก็เฮ็ดปลาแดกอยู่
มันใส่แนวตองเขานะ
ตองหยัง อ๋อ ตองขี้อัน ตองเพี้ย เพี้ย คนเฮานี่ก็แปลกเนาะทุกคนเนาะ กินฮอดขี้ กินฮอดขี้อันนั้นมัน
มันขี้ออกมาแล้ว เขาบอกกิน
แม่ ไปอยู่ได้เท่าไปกิน
พี่น้องเอ้ย
ใส่ผงชูรส
อันบางคนนี่ก็ เขาเจ้าผู้บ่เคยกิน กินขี้ อันเฮาไปเฮ็ดกินเลย เฮาไปเฮ็ดงาน แต่สมัยไปกี้ ไปปลูกแตง
เออ
บัดนี้พี่บ้านเราคนใต้ คนอันสตูล เฮ็ดงานเลย แบบว่างานในเฮือนนั้นว่าสิมา พอดีแม่ใหญ่ลาวตาย ถ้วยเพี้ยเอาไปตั้งไว้ พากันเฮ็ดแล้ว สามารถไปเป็นอันเจ้าภาพว่าซั่นซะ
เออ
กำลังสิเฮ็ด โงเง่ไปหา อ้าว ขี้เพี้ยไปซ้าย ถ้วยเพี้ยอันนี้สิพี่วัน อ้าว ทิ้งหมดแล้ว เอาทิ้งเห็นยัง อ้าว ใครจะไปรู้ว่าจะกินขี้ <laughs>
ใครจะไปรู้ว่ากินขี้
อันนี้แล้วของแซ่บว่ะ
เออ
แล้วว้าว
กินขี้นี่แหละของอร่อยสุดแล้วอะ
ใครจะไปรู้ว่าเราจะกินขี้แล้ววะ
เออ มีเกลือโรยได้ทุกคน บีสำเร็จรูปจ้านี่ ใส่บี แต่เหมียวมักใส่บีขมๆ ใส่บีเยอะๆ
นี่ก็คือขาดบ่ได้ในครัวเฮือน
ขาดไม่ได้
บีสำเร็จ
แต่เฮือนขาน้อยนะขาด เฮือนขาน้อยนะ บางเทื่อปลาแดกก็ยังขาด <laughs> เพราะบ่ค่อยได้เฮ็ดกิน ป๊าด
เป็นตาสิ
มันอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่น้อง มันอย่างนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เขาเอิ้นว่านอนเพี้ยพี่น้อง
นอนเพี้ย
ต้องนอนไว้ก่อน เฮาสิไปสุบโลดก็บ่แซ่บ
อ๋อ
นอนไว้จัก
นอนไว้จัก 2 คืน
2 นาที
นอนเพี้ย
นอนเพี้ย
หมาเพี้ย นอนเพี้ยอันเดียวกัน
โอ้ เหมียวเพิ่งฮู้เลยทุกคนว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดให้มันแซ่บๆ ก็คือต้องนอนเพี้ยก่อนเนาะ เห็นเขาซื้อลาบกินอยู่ในเมืองในนา เห็นเขาเจ้าเอาตักขึ้นมาจากถุงแล้วก็ใส่เลย
ก็บ่นอนเฮิงได้เนาะแม่เนาะ สุกเลยเนาะ
ยืมเตียงให้เฒ่าพันธุ์คันเราบ่มา เวลาสิขึ้นตะวัดเนาะ
อ๋อ เหมียวก็สิเบิ่งไว้แล้วก็สิจำไว้ทุกคน นอนเพี้ย
เฮ้ย ปลาแดก ปลาแดกต้มใส่แล้ว
ปลาแดกเอาตัวนี้
บ่ได้ต้มแล้วบ่
นี่ เอาปลาแดก
ปลาแดกปรุง
นั่นแหละ อยากถามว่าย่านว่าต้มใส่เพี้ยอะไร
ยัง หาก็ซื้อมา
ใส่พริกผง ไม่เผ็ดมาก
เอามาซอย ซอยมาเลย
ซอยให้ซอยน้อย
ซอย ซอยข่าใส่ลาบ
ๆ เอาเด็ดตอนใหญ่เลย น้อยๆ ข่อยยังว่า
ไม่เป็นไร เชฟหม่งทำแล้ว กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ
มันตอนน้อยมันสิบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้ว่าตอนข่าเนาะ
ใส่ข่าหาบ่ สบายดีพี่น้อง
ฝากช่องนะตี้
อ้าว ฝาก อยากฝากก็ฝาก เดี๋ยวฝากเลย
ฝากช่องสาวนางบ่าวมุงเด้อพี่น้อง โอ้ย สิเปลี่ยนชื่อเลย มันเป็นอะไรก็
อ๋อ สรุปแล้วสาวนางบ่าวมง
สาวนางบ่าวมุง สาวนางเป็นภาษาไทย บ่าวมุงเป็นภาษาอังกฤษ
จ้า เอา บ่าวมงมีภาษาอังกฤษนำบ่
อ่ะ ช่องเดียวกัน อ๋อ สาวนางบ่าวมุง
อ๋อ
ช่องเดียวกันแต่คนละ
คนละชื่อ
คนละภาษา
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วทุกคน ฝรั่งมาแล้ว
ฝรั่งยังบ่กลับบ้าน
ฝรั่งลงที่ ฝรั่งลงที่
พี่ชายจ้ะทุกคน อ้ายผู้ติดเหมียวมาแล้ว หน้าคือกันบ่พี่น้อง อันนั้นก็หลานชาย
เอาไอ้หลานเขยมาอยู่
มันแคบเนาะ
หลานเขยลูกเขย
พากันเฮ็ดกิน พากันเฮ็ดกินคมหัวกัน
มันแคบพี่น้อง
หลังเนาะ
เฮือนครัวแคบ
มันบ่แม่นแคบพี่น้องค่ะ สิเอาไปกะกว้างอยู่ คนตั้งเตาติดกัน
แคบมันหอม ตั้งมันแคบมันหอมแล้วตั้งไปมันก็บ่เป็นตา
อันนี้คือทำอะไร
อันนี้สิเฮ็ดสุกพี่น้อง เฮ็ดสุก
เฮ็ดสุก เฮ็ดลาบสุก ลาบสุกเขาเจ้าคือ เขาเจ้าลวกจังซี่ก่อนเนาะ
บ่ คั่วก็ได้พี่น้อง แต่น้ำส้มมันบ่ออก มันบ่อยากแซ่บ
อ๋อ ต้องเอาน้ำมัน
น้ำส้มลวกแบบนี้ เบิ่งคนดู
เออ
เยอะแฮง
มาเบิ่งพี่น้อง ฝรั่งอยากกินจุ
พี่ พี่ อยู่เทิงพี่
เด้อ
อัน
นะ
มุงเอาบ่วงให้แม่ดู แจ่วกะ
เด้อพี่น้องเด้อ มึงเด้อนี่
เด้น้ำบ่วงมันในตะกร้านะเฮ้ย
ใช่แล้วบ่วง
เพิ่นว่าเพิ่นเห็นบ่าวเฒ่ากิน เพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดก็บ่แล้ว คิดบ่แล้วบ่เซา นอนจะบ่หลับ
แต่บ่มีงบประมาณพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดคือเพิ่นครับ
ผู้ใดเอางบประมาณให้เพิ่นบ่ อยากกินซอยจุ
ลองเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นกิน
ป้า น้ำลายคือสิเอือกๆ แล้วนะพุ้นนะ กลืนแล้วนะ
หาบ่วงพุ้นได้
ป้าตุ
อันนี้น้ำลายแตก
สดนะ
ป้า
สดเอาได้หอมทางหลัง
เป็นได้เลย
กินเลยพี่น้องเอ้ย
ป้า
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แนวนี้เห็นแต่บ่าวเฒ่ามันกิน
หากะสิกินครั้งแรก
กินครั้งแรกของเพิ่น
คำแรกผ่านไป คำที่สองตามมา
คำที่สองตามมา
ตากล้องน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
ตากล้องน้ำลายแตกก็มาตี้มานำกัน
มาเด้อ มานำกันเนาะ
เอา
ผู้เด้
ก่อนนะก่อน
ไอ้ย่อไปผู้ทางเตียง ผู้ไปจุนำกันหีไป
หอม
เอาบ่หมู
หอม หอม หอม
หอม
เอาอยู่บ่
โอ้ยเพิ่น
กินน้ำปลาเผาหรือบ่
เออ
กินแล้วนะนี่ มามา
แต่อีหนูยังบ่เคยกินจักเทื่อนะจ๊ะแบบนี้นะ
มาสิไปเฮ็ดบัดนี้
น้ำลายแตก
เฮ็ดหยัง
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น
ผักเกลืออยู่นี่น่
ะ ตับนำบ่นี่ เฮ็ดตับนำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
หั่นตับนัว
ก็ต้องหั่นตอนใหญ่ๆเลยเนาะ
เป็นหยังแล้วก็บ่แซ่บเลย
ตอนใหญ่ๆ โคโลโคเลเลย ป๊า คืออ้ากว้างแท้วะ
ฝรั่งต่างหมู่เด้อฝรั่ง
ขมดำเนาะ
ฝรั่งต่างหมู่ สดบ่วง
ขมผักอีหลี
โอ้ย ไปเก็บผักก็ได้ยอดเดียว
สมว่าฝรั่งว่าแซ่บเลยเนี่ย
อีหยัง มะกอก ใบมะกอก
ใบมะกอก
กินใบมะกอกแบบบ่ต้องล้างเลยจ้ะ เพราะว่านาโมปลอดสารพิษว่าซั่น
เก็บมาจากที่สูง
กินซอยจุ๊เด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ มากินซอยจุ๊นำบ่าวคำเด้อพี่น้องเด้อ เบิด
โอ้ มีใบ
มา มา มา
อันนั้นใบอีหยังเกาะ อันนั้นเขาเจ้าเอิ้นใบกันก้อง
ผักกันก้อง
ผักกันก้อง ใบอันนั้นทุกคน ใบน้อยๆ
อันนี้ใบ
ทางนี้ก็เตรียมสิ้นผืนแพรวา
โอ้ย เอาลงมานำหลัง
เราว่าเนาะ
ใส่ยังผักกระโตก
เนื้องัวดีกว่าเนาะ เนื้องัวดีกว่าจุ๊ดีกว่าเนาะ
สบายดี
โลนึงก็ได้
สบายดีพี่น้อง
หาสบายดีไหม
สบายดี
สบายดีหลานชาย เพิ่นกำลังสิเตรียมของจ้ำฮีตจ้ำคองอีกเนาะทุกคน มีสิ้นผืนแพรวา มีข้าวใส่น้ำตอกน้ำตาลอีก
ฮีตจ้ำฮีตจ้ำคองพี่น้องเอ้ย ฮีตคองแต่พ่อแต่แม่ แต่ดึกดำบรรพ์
เพราะว่าเขาเจ้าปะกันดูแต่ดึกดำบรรพ์ <laughs> เขาเจ้าปะกันแต่ดึกดำบรรพ์พู้นแหละพี่น้อง มีฮีตมีคอง
ฮีตคองมาแต่ใด คันบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
มีการถามการไถ่ คันบ่เฮ็ดบ่แล้วมันเป็นจั่งใดแม่
มันอยาก
บ่อยู่ดี
จักสิถามอีหยังเนาะ
เอา ย่านว่าเนาะ อธิบายให้เพิ่นพี่น้องได้ฮู้เนาะ เป็นหยังคือเฮ็ด
มันบ่อยากอยู่ดีมีแฮง
เออ บ่อยากอยู่ดีมีแฮงว่าซะ
บ่
บ่ เอา
เลยนะมึง
โอ้ คนประจำฮีต คนประจำฮีต
คนประจำฮีตกับมันก็เพื่อสิไปฮอด
นายพราหมณ์พี่น้องเอ้ย
นายพราหมณ์ เป็นคนจับแม่เพิ่นไป
ลูกชายมาจูงแม่ ลูกสาว
ย่างบ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย
ย่างบ่ดี ไปใหม่ก่อน
โอ้ย ลูกค้า
ใส่เกิบบ่ได้
บ่ได้ บ่เลย มานั่งอยู่นะ
คนจับบ่ได้
ไปใส่เกิบบ่แล้วก็หัวคิดเลย
ใส่เกิบบ่ได้ ตั้งแต่บ่ใส่นี่ก็ยังหัวปะตินซักดิน
ใส่เกิบผ้าใบ ใส่เกิบผ้าใบ
มีอยู่ มีอยู่ มันหักหนักแหละ มันใส่บ่ได้ มันหนักแหละ
เป็นรอย
เนี่ย ไปเหง้าม่วงเนี่ย
เหง้าม่วง
ย่างบ่ได้ คือกับเมียนี่
มองสาดกะได้นี่ เอา
ใส่สาดอยู่บ่ เอาสาดปะ
เอาหม่องใด
เอ้ย ม่วง
เอาม่วงบ่
เหง้าม่วงเนี่ย มันก็อันนี้ก็ได้ ยังเหง้าพร้าวอันน่ะ เออ เหง้าพร้าวเนี่ย
โอ้ คือไปไกล
ติบข้าวเลยเอามาแล้ว
ติบข้าว
ติบข้าว ติบข้าว ติบข้าว
เบิ่งแต่ความสินั่งพี่น้อง
อะไรมาลืมปงไว้หายจับอันนี้ ถือจ่ออยู่
แต่ความก็บ่สินั่งได้
โอ้ย ฉันก็ทั่วๆ เนาะ
คนจำฮีตเด้อพี่น้อง เฒ่าใหญ่จำฮีต
เฒ่าใหญ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นแต่ในทวดเนาะ บ้านเฮาก็ได้
ติบข้าวไป
น้ำดิ
น้ำ
อันนี้เหล้าบ่
แม่น
แม่น
มีเป็นโตเลยบัดนี้ เอาเมือเป็นโตเลย มีครบเบิดเลย
งัวสินฮ้างก็ต้องมีงัวเป็นโต
มีหัว มีตีน มีหู มีหนัง ครบเบิดพี่น้องเนาะ งัวโตหนึ่ง
งัวโตหนึ่ง งัวเป็นโต
เฮ็ดให้สำเร็จแล้วก็หาบเมือนำ แล้วก็เอางัวเป็นโตเมือนำ
จ้ำผ้าหน้าแบกได้นี่ ได้กินสินฮ้างอีมัดเด้อนี่ มันอาจจะว่ายังเมือหลังเขาแล้วได้ อันนี้หมากคำยากอก ผ้าสินข้าวแค่ อยากงัวโตหนึ่ง มาถวายนี่ ให้หาบให้หามเมือ
อย่าพาเว้า
เด้อ พากันกินเด้อ หาบหามเมือ เอามากิน เลือดย้อยคาง ยางย้อยแก้มแล้ว ให้มาคบมากินเบิดเชื้อเบิดสายซุมเจ้าหั่นแหละ ให้มากินเด้อ เมือหน้าสิว่ายัง เมือหลังสิว่าบ่แล้วได้ เฮ็ดให้แล้วให้ทั่วแล้วได้นี่ กินสินฮ้างอีมัดได้นี่นะ บ่ให้ถ่องให้ถามต่อไป เอากิน กินให้อิ่มพีมีผญา กินแล้วก็หาบหามเมือเอา มีลาบ มีก้อย มีขั่ว มีแกง มีครบเบิดนี่แหละ เอากิน กินแล้วก็หาบเมือหามเมือนี่ เลือดย้อยคาง ยางย้อยแก้มเมือแหละ
ให้แล้วให้ทั่ว
ให้แล้วให้ทั่วแล้ว บาดนี้บ่ให้ถ่องให้ถาม กินแล้วก็ให้แล้ว เนี่ย กินสินฮ้างอีมัด กินให้อิ่ม อิ่มพีมีผญา ผ้าสินข้าวแพ มา งัวโตหนึ่งแล้วนี่ งัวโตหนึ่งมาถวาย ກິນສິນຮ້າງອີມັດ ໃຫ້ແລ້ວໃຫ້ທົ່ວເດີ້ ບາດນີ້ບໍ່ໃຫ້ຂ້ອງໃຫ້ຖາມ ບໍ່ໃຫ້ມາກ້ອງມາຊູນ ເຂົາຢູ່ດີມີແຮງ ກິນແລ້ວກໍໄດ້ ເອົ້າ ເຫຼົ້າບໍ່ ເອົານ້ຳກ່ອນ ອ້າວ ກິນແລ້ວກໍກິນນ້ຳກິນໃນເດີ້
ມາແມ່ເຖົ້າ
ນີ້ບອກເງິນໄດ້ນີ້ ມັນບອກແລ້ວໄດ້
ລືມເອົາເງິນຈ່າຍຊ້ຳ
ເງິນຈ້າງເມືອ
ເອົາເງິນນີ້
ມື້ນັ້ນ
ຈ້າງລົດເມືອ ຫາບຫາມເມືອທີ່ໄທ
ເງິນນະຫັ້ນແຫຼະ
ງົວນີ້ ກິນ
ເງິນລະບ່ອນໂປ່ງຫັ້ນແຫຼະ
ກິນໄງເດີ້ ເອົາກິນນ້ຳ ໃຫ້ອີ່ມໃຫ້ພີ
ບໍ່ຄັກອາດຈະວ່າ ເອີ ຄັກແຫຼະ
ຄັກເລີຍ
ເອີ ຄັກເລີຍເດ້
ນີ້ກໍງາມບາດນີ້
ກິນເຫຼົ້າບາດ
ກິນເຫຼົ້າ ເຫຼົ້າ ກິນຄາວແລ້ວ
ໂອ້ຍ
ກິນຄາວແລ້ວກໍກິນຫວານ
ບໍ່ ກິນເຫຼົ້າຊະກ່ອນ ຈັ່ງກິນຫວານ ລ້າງຄາວ ເອົາເຫຼົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນກິນ ເພິ່ນກິນຄາວແລ້ວເພິ່ນກິນເຫຼົ້າ ເອົາມາ ເອີ ນັ້ນເຫຼົ້າ ກິນເຫຼົ້ານັ້ນ ເອີ
ກິນເຫຼົ້າເດີ້ ບາດນີ້ລ້າງຄາວ ລ້າງຄາງ
ເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງ ທ້າວບຸນຊົງ ນາງກົງນາລີ ແມ່ນ້ອຍທໍລະນີ ກິນເຫຼົ້າແລ້ວ ທົ່ວເລີຍວນແລ້ວ ກິນສິນຮ້າງອີມັດ ອັນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວເອົາກິນວ່າພາຫວານ ລ້າງປາກລ້າງຄໍ
ບາດນີ້ເດີ້
ຫາບຫາມເອົາເງິນຄຳກໍມີ ຈ້າງເອົາພຸ້ນ ຈ້າງເມືອ ເອີ ງົວໂຕໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ເຫຼົ້າຢາປາແປ້ງ ມີເບິດສິ່ງພັນແນວ ເງິນກໍມີພ້ອມ ຜ້າສິ້ນຜ້າແພ ຜ້າໂຈ້ຜ້າຫວານ ເຫຼົ້າຢາປາແປ້ງ ເອົາກິນແລ້ວເມືອໜ້າ ຊົ່ວຍັງນ້ອງ ຊົ່ວບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວຊົ່ວບໍ່ລະບວນໄດ້ວ່າໄດ້ ອີພໍ່ອີແມ່ ຍ່າງອງ ອີພໍ່ປານ ອີແມ່ດາກໍດີ ອີວອງຄືກັນ ລູກມັນແລ້ວ ແລ້ວດຽວຈະຖາມເຖິງເຂົາເດີ້ ພຸ້ນແລ້ວ ສິນຮ້າງແລ້ວແລ້ວ ເຂົາຢູ່ດີແມ່ ໃຫ້ເຂົາລ່ຳເຂົາລວຍ
ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ
ເອີ ຮຽບຮ້ອຍ ໂອ້ຍ ລືມສະບາຍດີເພິ່ນເນາະ ໂອ້ຍ ມາແຕ່ເວົ້າລືມສະບາຍ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ສະບາຍດີ ມາຈ້ຳໃຫ້ຫຼານສາວກິນສິນຮ້າງ ສະບາຍດີ
ນ້ອງສາວພີ່ນ້ອງ ນ້ອງມັດສາ ແມ່ນ້ອງພາໄຊພີ່ນ້ອງ.
37.
ລືມທຸກຄົນ ໃຫ້ແລ້ວ
ບໍ່ໃຫ້ຮ້າຍ ບໍ່ໃຫ້ຄຽດ ໂອ້ຍເອີຍ ກິນຕາມຫຼັງ ຫຼານກິນຕາມຫຼັງ
ຄຽດ
ປ້າແຕ່ງໃຫ້ຢູ່
<coughs> ຜີເຂົ້າເຈົ້າສິງເດີ້ທຸกคน ຫຼານຊາຍແບບລືມບອກຫຼາนຊາຍ ເຂົ້າສິງ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ລືມ ເພິ່ນລືມ ເພິ່ນເຖົ້າ ເພິ່ນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່
ໄດ້ແຫຼະ ສະຫຼັງລົງລືມ ບໍ່ລືມ ບາດນີ້ບໍ່ລືມ ກິນນຳກັນ ເຮັດໄດ້ແຫຼະ ມັນຫຼົງມັນລືມ ຍອມ ຍອມ เออ ยอม
แล้วลืมของลืมคาว
เอามา เบียร์ก็บ่เอามาแน่เนาะ
มีเบียร์บ่
เอาเหล้านั่น เอาเหล้านั่น กินเด้
ให้ทุกคน หลานชายพู้นน่ะ
ยังเหล้า เหล้า เหล้า
เย็นนะมันกินเหล้า
เอา
เอามา
อ่อนเนาะ
ยอม ยอม เดี๋ยวได้เลย
โอ้ย คือสิโง่แท้
ขอโทษด้วยทุกคนทางหัวขวัญ โอ้
เอา
เจ้า บัดนี้
ใหญ่แล้วบ่เคย เห็นได้แล้วแหละ มันหลงมันลืม อ่ะ ไป ไป
ไป
ไปตามหลัง อ่ะ ยอดเฮ้ย เอาสิ เออ ไปตามหลังก็ได้ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก กินตามหลัง กินตามหลัง ได้กินหลายกว่าหมู่ ไป
แม่ก็หลงก็ลืมนี่แหละ
ไปพุ้นแหละ ไปบ่อนอันนั้นพุ้นแหละ เอาไปให้มันต่างหากลูก
บ่เอาเบียร์มาแน่เฮ้ย บักโห
โทษเด้อ
ไปซื้อเบียร์ก่อนอย่าเพิ่มเด้อ
ต้องเอิ้นให้เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อทุกคน แบบอันนะ ถ้าบ่ฮอดผู้ใดผู้หนึ่งก็สิมีความน้อยใจหั้นนะเนาะ แบบอันนะ
เก็บเงินเลยเด้นี่
เงินน่ะไปเอาโลด เงินน่ะไปโลด
ก็คือแบบอ่อนยอมแล้วเพิ่นก็เซาเรียบร้อยเนาะทุกคน
โอ้ย อันนั้นเอาไปโลด อันนั้น
โอ้ย นี่
ไปเริ่มมาก่อน
10
อันนี้จำนะ ของอีกนางก็บ่ได้เอา หันไปมันหัวก็เอา
ได้ทำได้ แล้วนี่พันกี่
กินเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ก็มีเฒ่าแก่แนวโฮมบ้านเฮาเนาะ ที่เขาเจ้าเอิ้นมากินจำฮีตจำคอง พอเป็นพิธีเนาะทุกคน ก็บ่ได้แม่นงานใหญ่งานโตเนาะ เพราะเป็นงานศีลฮ้างเนาะทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นงานดองก็สิอีกแบบหนึ่ง
แจ่วว่าซั่น
แบบเป็นกินแบบพิธีบ้านๆเลยเด้อทุกคน เพราะว่าเฮือนเพิ่นยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะ ก็เลยนั่งกินจังซี่ไปเลย
แจ่วธรรมชาติ
กินหลายได้ผู้เดียวเว้ย
เมียวก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เมียวเด้อ ไปแล้วทุกคน สบายดี
อันนะเด้อ
สงกรานต์ เล่นสงกรานต์
เดือน 6 ยังพากันหลิ้นสงกรานต์อยู่พี่น้องเอ้ย
พากันหดน้ำใส่กัน
แล้ว